ใส่แม็กในปืนให้เรียบร้อยนะ เราจะ พกแค่นี้จริงๆนะคะ ในกระเป๋าของเรา หลังจากนั้นก็ไปปิดอินเทอร์เน็ตค่ะ กดติดตั้ง กดติดตั้งนะคะ ยิกยิกยิกเลย แล้วก็ไปเปิดอินเทอร์เน็ต รอนะ โอเค รอเครือข่ายนะ รอให้มันแบบมาแบบแจ่มแจ้งชัดแจ๋วก่อนนะคะ ว่ามันมาจริงๆนะ ปืนเราอะ แล้วลากปืนที่ติดตั้งแล้วเนี่ย ข้างบนนะคะ ที่มันขึ้นว่าติดตั้งแล้วเนี่ย ใส่กระเป๋าซะ ได้3กระบอกนะคะ หลังจากนั้นก็ลากแม็กชมพูจากปืนข้างล่างเนี่ย มาทับกับปืนข้างบน แล้วก็ทิ้งปืนในกระเป๋านะคะ ทำการบั๊กได้เลยค่ะ สำหรับคนที่บอกว่ามันแก้แล้วนะ มันยังไม่แก้นะแม่ย้อยนะคะ คือ มันยังไม่แก้ทุกคนเนี่ย ถ้าแก้เนี่ยพี่คงไม่สามารถจะบั๊กได้นะ อัปเดตเวลาล่าสุดเลย เวลาล่าสุดเลยก็คือ 9 โมงเช้า 44 นาที ของวันนี้นะ พี่ไม่ได้โม้นะ เดี๋ยวดู เห็นไหม ทุกคน มันยังไม่แก้นะแม่ย้อย ยังบั๊กได้อยู่ คนที่มาพิมพ์ปั่นว่ามันแก้แล้วนี่คือน่าจะทำไม่เป็นนะ เพราะพี่เนี่ยไม่ได้ทำลูกศร บอกอย่างชัดเจนไง ว่า วิธีทำมันต้องยังไงไง อาจจะงงกัน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะทำลูกศรให้ดูแล้วกันเนาะ จะได้ไม่งง โอเค ทำให้ดูแล้วนะ ว่ามันยังไม่แก้นะ โอเคนะทุกคน แล้วเจอกัน เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะ เกี่ยวกับการบั๊ก ว่าแก้หรือไม่แก้ โอเค น่าจะมีคนมา โอเค นี่เลยนะคะ เวลา เนี่ยเวลา 9 โมง วันที่ 4 เมษายน 9 โมง 51 นาที เห็นป่ะ เห็นเวลาป่ะ นั่นแหละ